ตอนนี้
สวัสดีครับ
ได้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้แชมป์
ลูก corner นะครับหรือว่าลูกเตะมุมนะครับ
อันนี้คือผมลงไปแล้ว ทุกคนครับ ทีมศรรามเตะอยู่ฮะ
น้องบาสผู้รักษาประตูนะครับสุดยอดน้องบาสนะครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมลงไปแล้วแล้วให้น้องปาร์คเปลี่ยน ผมบอกเลยว่า ไม่ใช่แค่
น้องบาสยังทำหน้าที่ดีอยู่นะครับเป็นผู้รักษาประตูที่
ไม่ใช่แค่เหนื่อยอย่างเดียวนะฮะ ดูอากาศยังร้อน
มีความสามารถนะครับ
โคตรร้อนอ่ะ
ลูกนี้ปัดออกไป
วันนี้นะครับมาเล่นที่พิจิตรนะครับ
แม่หลอกครับลูกนี้หลอก
มาเล่นที่พิจิตร
มองลูกนี้เอาอีกแล้วไข่ทองคำว่าไงโอ้โห
เป็นโอ้ย ดูดูดูฟาร์มดู
ลูกนี้หลอกชิปเอาแล้วครับลูกเดียวเดียว
เอา ลูกนี้ โอ้โห
ยังได้อยู่ไก่อูแม่ลูกนี้โอ้โหอ่านขาดนะครับอ่านเกมขาดเลย
ได้อยู่ได้อยู่
ปัดกลับไปยังได้บอลอยู่
โอ้โห เป็นไงทุกคน
ไข่ทองคำยังยังอยู่แม่
อ่า น้องไอเฟลลงไหมฮะ
เสียงนกหวีดเป็น
เฟลลงป่ะ
น้องเฟลลงไหมครับเอาลง
อนุสัญญาณหมดเวลาการแข่งขัน
ลงลง
เอาแล้ว
ครึ่งแรกสกอร์ศูนย์ประตู
งั้นเดี๋ยวเฟลลง
ไหนดึง
ต่อศูนย์ครับ
ไอเฟลโยกก่อนดิ
ไปหยิบบอลละไปหยิบ
เชิญเลยครับนักกีฬา
โยก
บอลละ
น้ำอยู่ทางนี้นะครับน้ำดื่มอยู่ทางนี้นะครับ
โยกก่อนดิดึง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 
เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับ
ก็ เดี๋ยวตอนนี้หมดครึ่งแรกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปวอร์มก่อน
ส่งตัวแทนมาเลยครับส่งตัวแทนมาหนึ่งคนมามาโยนหัวก้อยเลยนะครับจะเอาผู้ชนะเจอก่อนหรือเอาผู้แพ้เจอก่อน
แล้วเดี๋ยวจะลงอีกหนึ่งนาทีเอาเพื่อน หนึ่งแล้วเหรอ โอเคฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามช่องไอ้มานี่
เอายังไงเอ่ย ไก่อูดีกว่าไก่อูมาเลยเอาเอา
เอาเลยบ๊ายบาย
ไปก่อนเฟลไปก่อน
ชนะเจอกันก่อนหรือจะเอาแพ้เจอกันก่อน
ไอเฟลสวัสดีครับ